คุณเอาจารีตประเพณี เอาขนบธรรมเนียม เอาการบูชา หรือพิธีกรรมมาเบียดบังพระธรรมคำสั่งสอนไปหมดเลย ก็เหมือนมหาอุเทนพูดนะจุดธูป3ดอกได้อะไร ทำไมต้องจุดธูป3ดอก จุดธูป3ดอก ถ้าเขาไม่ศรัทธา ถ้าเขาไม่เข้าใจไม่มีประโยชน์กับธูป3ดอกนั้น ผมถึงบอกไงไอ้พิธีกรรมอ่ะมันมาบังคำสอนของพระพุทธองค์ ถ้าคุณสอนคำสอนของพระพุทธองค์ว่าเฮ้ยทำอย่างนี้มันได้แบบนี้นะ มันได้ความบริสุทธิ์มันได้อะไรต่างๆ คุณก็ยกตัวอย่างไป ต่อไปเขาคุณไม่ต้องไปบอกเขาหรอกว่าเขาควรจะบูชาไง เขาจะบูชาด้วยใจ บูชาพระพุทธองค์ด้วยใจ บูชาพระธรรมคำสั่งสอนด้วยใจบริสุทธิ์ของเขาแบบเต็มที่เลย แต่นี่เพราะคุณเนี่ยเอาพิธีกรรมมาบัง เอาลัทธิพราหมณ์มาบัง มันก็เลยไปกันใหญ่เนี่ย เป็นพระวิปัสสนาจารย์ แทนที่จะให้ความคิด เอาพระธรรมคำสั่งสอนที่เที่ยงแท้แน่นอนของพระพุทธองค์มาสอนมาบอกเขา กลับเอาพิธีกรรมมาบอก กลับมาอวดอุตริตัวเองว่าตัวเองสามารถเสกน้ำมนต์ เสกนู่นเสกนี่ นำพาประชาชนไปสู่สิ่งงมงายคือพุทธคุณ ทั้งที่พระพุทธคุณเนี่ยกับคำสอนของพระพุทธองค์เนี่ยอันไหนมันยิ่งใหญ่กว่ากันล่ะทำไมถึงเป็นพระพุทธองค์ล่ะ ทำไมถึงเป็นพระพุทธเจ้าล่ะ ก็เพราะพระองค์ตรัสรู้แล้วว่าความลำบาก การที่จะอยู่ในสังคมให้ได้ก็คือเอาหลักศีลห้าไป เอาหลักความดีเอาหลักปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ พระก็ต้องปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ฆราวาสก็จะไม่ติฉิน ญาติโยมก็มีความบริสุทธิ์ใจให้ทานช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์มีหลักความเมตตา มันก็ส่งกันไปหมดนะ มันก็ support กันมันเหมือนหมากรุกอ่ะ พระองค์ผูกไว้หมดเลย แค่คุณ นับถือศีลห้า คุณก็จะได้สิ่งนั้นต่อมาคือความเมตตา ชีวิตคุณก็ไม่ยาก ความเมตตาที่ได้มาต่อยอดมาคือความบริสุทธิ์ ความบริสุทธิ์ก็เกิดปัญญา ก็นี่ไงมันจิ๊กซอว์มันต่อกันให้เห็นอย่างชัดเจนนี่ไงมันผูกเงื่อนผูกปมให้เห็นว่ามันพ่วงกันไปหมดเลยนะ ถ้าทำสิ่งนี้มันจะได้สิ่งนี้ ถ้าไม่ทำสิ่งนี้มันจะไม่ได้สิ่งนี้หนึ่งนะครับ ขอเฉี่ยวไปประเด็นของมหาอุเทนนิดหนึ่ง เนื่องจากว่ามหาอุเทนเนี่ย ได้พูดถึงผม ว่าผมมาเกาะกระแสอาจารย์เบียร์ แล้วมาเกาะกระแสมหาอุเทน เพื่อที่จะเอายอดไลค์นะครับ เพื่อที่จะได้รายได้จาก YouTube ทำนองนี้นะครับ ขอตอบโต้มหาอุเทนเรื่องนี้นะครับ ผมเนี่ยทำการเมืองมาผมมีแฟนคลับครับ มีคนฟังผมเป็นแสน และผมทำประเด็นเนี่ยต่างๆเนี่ย มีคือพูดง่ายๆว่าผมมีคนติดตามมีคนที่คอยดูผมมาเป็นหลักหลายหมื่นแล้วกัน โดยที่ผมไม่ต้องมาพูดเรื่องคนตื่นธรรมไม่ต้องมาพูดถึงเรื่องของมหาอุเทนเลย แม้แต่นิดเดียวกระจอกมากครับ ผมบอกเลยว่าอย่างมหาอุเทนสำหรับผมเนี่ย คือผมไม่จำเป็นต้องมาเกาะคุณเลยมหาอุเทน คุณไม่ได้มีความสำคัญอะไรขนาดนั้น เพียงแค่ผมเนี่ยยกคุณขึ้นมาให้เปรียบเทียบให้เห็น เพราะเรามีพระที่ไม่มีวุฒิภาวะแบบนี้ไง คนถึงไม่นับถือคนถึงไม่เข้ามาวัดไม่ คนถึงหมดศรัทธาต่อศาสนาพุทธ เพราะมีพระอย่างคุณ คุณรู้ไหมมหาอุเทน ถามว่าผมแค่หยิบยกคุณมาเท่านั้น ถามว่าโดยสติปัญญาวุฒิภาวะอย่างคุณนี่นะ คือไม่ต้องมาเปรียบเทียบกับผมหรอกมหาอุเทนมันคนละชั้นคนละอย่างกันเลย คุณรู้แค่การท่องจำนะ ผมรู้แบบตีความนะ ผมรู้แบบเข้าใจนะ ผมไม่ใช่คนที่เอาศาสนามาหากิน ผมไม่ใช่คนที่บอกเฮ้ยมาตรงนี้มันดังเหรอไม่ใช่ครับ ผมอยู่การเมืองผมก็ดังอยู่แล้ว คุณไปถามทางการเมืองอ่ะมีแต่คนเขาก็รู้จักผมทั้งนั้นแหละครับหนุ่มโคราช แล้วทำไมผมถึงต้องใช้หนุ่มโคราช ที่คุณบอกว่าเป็นไอ้แก่โคราชเนี่ย คือโคราชหนุ่มโคราชเป็นนามปากกาผม เป็นบ้านเกิดเมืองนอนผม เป็นสิ่งที่ผมต้องระลึกเสมอว่าผมมาจากไหน ผมมาจากนั้น จริง ๆ ผมใช้ชีวิตอยู่ที่สมุทรปราการเป็นหลักครับ ผมมาใช้ชีวิตอยู่ที่สมุทรปราการเนี่ย ตั้งแต่อายุ 20 นั่นหมายความว่าผมแทบจะเป็นคนจังหวัดสมุทรปราการ แต่ผมอยากให้รู้ว่ารากเดิมผมคืออะไร ผมไปจัดรายการผมไปทำสถานีวิทยุตัวผมเองเนี่ย ผมเป็นเจ้าของสถานีวิทยุ ถ้าถามว่าคุณบอกว่าผมกระเลวกระลาดคุณไปดูโปรไฟล์ผมก่อนนะว่าผมทำอะไรมา และผมทำระดับไหนมา อย่าคิดว่าตัวคุณเนี่ยอยู่ในกะลาแค่นี้แล้วคุณจะบอกว่าเฮ้ยตัวคุณเจ๋งคุณอะไรนะมหาอุเทนสำหรับผมคุณกระจอกมากนะ คือโดยวุฒิภาวะโดยอะไรต่างๆเนี่ยผมมองว่าคือผมไม่อยากจะพูดอ่ะ ผมไม่อยากจะไปบูลลี่คุณ โดยอัตลักษณ์คุณโดยอุปนิสัยใจคอคุณคือผมก็พูดไปในระดับหนึ่งแต่ว่าผมไม่เคยบูลลี่เรื่องหน้าตาเรื่องกิริยาเรื่องท่าทางอะไรของคุณนะ ผมจะพูดถึงแค่สิ่งที่คุณทำวุฒิภาวะของคุณไม่พอ แต่นี่คุณก็เอาเรื่องหน้าตาเรื่องอายุเรื่องผิวพรรณเรื่องอะไรต่างๆมา คือผมพยายามที่จะไม่เอาตรงนี้มา เพราะมันเป็นการเหยียดกัน ซึ่งเราในฐานะที่เป็นสื่อมวลชนแขนงหนึ่งเนี่ย ในฐานะที่เป็นนักจัดรายการเนี่ยทำสถานีวิทยุคือเราจะไม่ทำแบบนี้ เราจะไม่มาแบบมาบอกว่าไอ้นั้นหน้าตาไม่ดี ไอ้นั้นหน้าตาดีหรืออะไรก็แล้วแต่เราจะไม่พูดแบบนั้น เพราะมันถือว่าเป็นการให้เกียรติ คนจะหน้าตาดีหรือไม่หน้าตาดีเขาก็มีตัวตนของเขา เขาก็เป็น character ของเขา เป็นอุปนิสัยส่วนตัวของเขา เราจึงไม่พูดเรื่องนี้ ที่ผมไม่พูดเรื่องนี้เพราะอะไรครับ ก็เพราะสาเหตุนี้ ผมจะไม่พูดถึงหน้าตาของมหาอุเทนนะ แต่ผมพูดถึงเรื่องวุฒิภาวะ ถ้าใครฟังผมอาจจะรู้เลยว่าผมจะพูดเรื่องนี้ ที่ผมพูดเรื่องวุฒิภาวะของมหาอุเทน เพราะว่าญาติโยมฆราวาสเขามองพระสงฆ์ยังไง ผมก็ยกตัวอย่างมหาอุเทนสะท้อนให้เห็นว่าก็เพราะว่ามันมีพระวุฒิภาวะต่ำแบบนี้ไง มีวุฒิภาวะที่ไม่ได้เหนือกว่าฆราวาสไง เขาถึงไม่ศรัทธา พวกคุณควรปรับตัวเอง ปรับปรุงและดูซะว่าเฮ้ยสิ่งที่ผมสะท้อนไปมันเป็นประโยชน์กับพวกคุณ แต่อย่างที่ผมบอกอะ พูดกับบัวใต้น้ำอะพูดยากมาก มันไม่มีทางเข้าใจหรอกครับบัวใต้น้ำเพราะว่าเขาเป็นเหยื่อ ไอ้คำว่าเป็นเหยื่อคือเขาไม่สามารถพ้นมาถึงมามองเห็นได้ เหมือนกับการมองลักษณะง่ายๆมองเรื่องพระธรรมคำสั่งสอน คุณก็เอาเปลือกไปหุ้มไว้หมด ไปหุ้มพระธรรมคำสั่งสอนเหมือนที่คุณยกตัวอย่างว่าพุทธคุณมีจริง คนก็จะหลงไปกับพระพุทธคุณ คนก็จะไม่สนใจพระธรรมคำสั่งสอน ทั้งๆที่พระธรรมคำสั่งสอนเป็นสิ่งที่จีรังยั่งยืนและเป็นสิ่งที่ชัดเจนที่สุด ในการให้ฆราวาสในการให้ใครก็ได้ในบนโลกนี้เอาไปปฏิบัติ คุณไม่จำเป็นต้องนับถือศาสนาพุทธ คุณเอาศีลห้าไปใช้ก็ได้ คุณเอาหลักธรรมไปใช้ก็ได้ คุณจะเป็นคริสต์คุณจะเป็นอิสลาม หรือคุณเป็นคนลัทธิไหนก็แล้วแต่ให้คุณมีคุณสมบัติของศีลห้า มีจริยธรรม มีสปิริต มีความรับผิดชอบชั่วดี คุณจะอยู่ศาสนาไหน คุณจะเป็นคนที่ไหน คุณสามารถเอาหลักนี้ไปทำได้หมดครับ นั่นคือสิ่งที่พระพุทธเจ้าให้ แล้วทำไมคุณไม่ถ่ายทอดตรงนั้นล่ะ คุณจะไปถ่ายทอดเรื่องเวทมนต์ เรื่องฤทธาปาฏิหาริย์ ซึ่งมันไม่ก่อเกิดคนดี การไปพึ่งฤทธาปาฏิหาริย์มันไม่ได้ก่อเกิดคนดีขึ้นมาเลยนะ มันมีแต่ลังจะทำให้คนนั้นมีความเห็นแก่ตัว พระพุทธองค์สอนให้ละ กิเลสลดกิเลสมีหลักความเมตตาถูกไหมครับ แค่คุณยังตีความหลักความเมตตายังไม่ออกเลยมหาอุเทน ตีความบริสุทธิ์ยังไม่ออกเลย ไอ้แค่เบสิกแค่ศีลห้าแค่เนี้ย คุณยังไม่สามารถขยายความให้ฆราวาสเขาเข้าใจได้เลย คุณยังไม่สามารถตีโจทย์แตกได้ว่าพระพุทธองค์คืออะไร ผมจึงกล่าวหาคุณว่าเป็นพวกนกแก้วนกขุนทองแค่ท่องจำมาไง แล้วคุณก็มาเหยียดคนอื่นว่ารู้แค่กระพีก รู้แค่นิดๆหน่อยๆทำมาเป็นอวดสอนอ่ะผมเปรียบเทียบคุณนะ คุณไปสอนอะไรครับ สอนเปลือก สอนที่คุณบอกว่าลึกเหลือเกินก็คือพุทธคุณอย่างนั้นนะ แต่สิ่งที่ลึกกว่านั้นคืออะไรครับ คือความบริสุทธิ์คุณจะไปหาความบริสุทธิ์ได้ยังไง พระเนี่ยบวชเพื่ออะไรครับ เพื่อสร้างความบริสุทธิ์ให้จิตใจให้มากที่สุด ญาติโยมก็ต้องสร้างความบริสุทธิ์ใจให้มากที่สุดนะครับ เพื่อให้ตัวเองไม่ทุกข์ ให้มีการปล่อยวาง ให้มีหลักความเมตตา ถ้าไม่มีความเมตตาบริสุทธิ์เกิดได้ไหมมหาอุเทนก็ไม่ได้ถูกไหมครับ เมื่อเกิดไม่ได้ เมื่อเกิดสิ่งนี้ไม่ได้เนี่ย ก็ต้องไปหามันสิว่าต้นเหตุยังไงจะทำให้เราหลุดพ้น จะทำให้เรา เข้าใจถึงหลักธรรม ก็นี่ไง พระองค์ก็ให้คุณลองไปเมตตาดูสิ คุณลองให้ทานโดยไม่ขอสิ่งตอบแทนมาสิ ถูกไหมครับ นั่นก็คือความบริสุทธิ์ใจมันเกิดขึ้นแล้วไง มันได้แล้วไง เมื่อมันได้ตัวนี้มันจะขยายไปเรื่อย จิตใจคุณก็จะดีขึ้นเรื่อยๆ มันก็ขัดเกลากิเลส เอากิเลสเนี่ย ซึ่งเป็นสนิมร้ายเนี่ยออกไปไง แล้วให้ตัวคุณบริสุทธิ์ เมื่อคุณมีความบริสุทธิ์เนี่ย คุณต่อยอดได้หมดนะ แค่หลักการแค่นี้คุณยังไม่เข้าใจเลยมหาอุเทน พระธรรมคำสั่งสอนคุณต้องตีความให้เป็น คุณต้องเข้าใจหลักให้เป็น ผมถึงบอกว่าต่อให้คุณจบปริญญา9วุฒิภาวะของคุณแค่นี้ปัญญาคุณมีอยู่แค่นี้เนี่ย มันเสียเวลาเปล่าๆเสียเวลาเปล่าๆมหาอุเทน คุณไม่เข้าใจในสิ่งที่พูดเนี่ย ทำไมประชาชนเขาหลายแสนคนที่เขาฟังผมแล้วเขาเข้าใจฟังอาจารย์เบียร์หลายคนเขาเข้าใจอะ ทำไมเขาเข้าใจ เขาเข้าใจเพราะว่ามันใช่ไง ก็แค่เอาหลักง่ายๆแค่นี้มาปฏิบัติเนี่ยคุณก็ ชีวิตคุณก็มีความสุขแล้วหลักศีลห้าเนี่ยไม่ต้องไปลึกลับซับซ้อนเรื่องของพระปริตรเรื่องของเวทมนต์คาถาเรื่องฤทธาปาฏิหาริย์เรื่องเทวดาเรื่องบุญเรื่องกุศลไม่ต้องไปคิด ตัดออกไปก่อนได้เลย เอาหลักศีลห้ามาใช้ก่อนคุณปฏิบัติตามศีลห้าแล้วต่อไปคุณต่อยอดได้เอง หลักปฏิบัติความเมตตาเดี๋ยวคุณต่อยอดได้เอง เดี๋ยวคุณก็ไปเรื่อยๆเรื่อยๆได้ไง แต่นี่ความบริสุทธิ์ใจยังไม่มีความเมตตายังไม่มีเลยปัญญามันจะเกิดได้ยังไงล่ะถูกไหมครับ หลักง่ายๆแค่นี้วุฒิภาวะปัญญาของคุณยังไม่สามารถสอนฆราวาสได้เลยมหาอุเทน อย่างที่ผมบอกคุณไม่ต้องมาเปรียบเทียบกับผมหรอกสำหรับผมนะนี่ผมไม่ได้ยกตนข่มท่านนะ คือวุฒิภาวะทางปัญญาทางด้านการเรียนรู้ศาสนาการเรียนรู้พระธรรมคำสั่งสอนของคุณเนี่ย คือชั้นต่ำมากนะมหาอุเทนคือ มันต่ำถึงขั้นที่ว่าตีความไม่ออกแล้วมาบอกว่าคนอื่นเนี่ยรู้แค่กระผี คุณคิดว่าคนที่มันจะต้องเข้าใจขนาดไหนล่ะถึงจะต้องสร้างความบริสุทธิ์ได้ถึงจะเข้าใจความบริสุทธิ์ได้ ไปถึงขั้นที่สามารถแยกออกได้ว่าความบริสุทธิ์มันต่อยอดอะไรได้บ้าง เหมือนพระอรหันต์ทั้งหลายทำไมท่านสำเร็จอรหันต์ท่านไม่ต้องเรียนประโยค9เลย ท่านไม่ต้องเรียนนักธรรมตรีเลยแต่ท่านสามารถบรรลุได้ด้วยอะไร ก็นี่คือศาสนาของเรา นี่คือความเข้าใจ ตัวอย่างดีๆมีเยอะแยะมากมายสมัยพระพุทธกาล ที่ท่านเข้าใจในหลักการเข้าใจในสิ่งที่พระพุทธองค์สอน และนำตรงนั้นมา ทำไมทุกคนบรรลุได้แล้วทำไมมหาอุเทนบรรลุไม่ได้ ยังไม่เข้าใจตัวเองถูกสถาปนาตัวเองว่าเป็นพระวิปัสสนาจารย์ เป็นพระที่เรียนรู้เข้าใจแล้วอะไรแล้วแต่จริงๆไม่ได้เข้าใจเลยไง สิ่งที่ผมพูดถึงคุณนะมหาอุเทนผมไม่ได้เกาะกระแสคุณเลยนะ คุณไม่ได้มีค่าในสายตาผม ถึงขนาดนั้นเลยนะแต่ที่ผมเอาคุณมาอย่างที่ผมยกตัวอย่างไปคือคุณเป็นภาพลักษณ์ ที่เสียหายของศาสนาพุทธ เป็นภาพลักษณ์ที่พระที่หลงตัวไม่เข้าใจว่าฆราวาสเขาไปถึงไหนแล้วคุณยังอยู่ในกะลาอยู่เลย ฆราวาสเขามองออกเขารู้ว่าพฤติกรรมของคุณที่แสดงออกแบบนี้คือคุณไม่มีวุฒิภาวะพอ คุณเข้าใจไหม ผมมีแฟนคลับของผมทางการเมือง ผมไม่จำเป็นต้องมาพูด ไม่จำเป็นต้องมาเกาะกับอาจารย์เบียร์ไม่จำเป็นต้องมาเกาะกับคุณ ไม่จำเป็นต้องพูดถึงคุณด้วยซ้ำไป ผมก็สามารถที่จะอธิบายอะไรได้ ผมอยู่การเมืองมา ผมทำการเมืองมา15 ปี มหาอุเทน15 ปีนะ ผมรู้หมดแล้วครับว่าอะไรเป็นอะไรทั้งเชิงกฎหมาย ทั้งเชิงวิเคราะห์ ทั้งเชิงอะไรต่างๆ ผมเป็นนักจัดรายการวิทยุมากี่ปี และผมเนี่ย พูดถึงเรื่องต่างๆ มิติทางการเมืองเอ่ยมิติทางสังคมเอ่ยมาขนาดเนี้ยคุณคิดว่าผมกระจอกงอกง่อยเหรอเป็นไอ้กระเลวกระลาดที่ไม่รู้อะไรเลยอย่างนั้นเหรอ คุณควรมองตัวคุณต่างหากนะว่าคุณเนี่ยรู้อะไรบ้างมหาอุเทน คุณเคยออกไปในโลกข้างนอกไหมว่าเขาเป็นยังไงอะ สำคัญที่สุดนะมหาอุเทน ถ้าคุณจะบูลลี่คนอื่น แล้วไปเหยียดหน้าตาคนอื่น ไปเหยียดภาพลักษณ์คนอื่น มันไม่ควรประพฤติ คุณก็พูดอยู่เต็มปากแต่คุณบอกว่าเฮ้ยฉันไม่ได้บูลลี่นะฉันเป็นคนดีนะก็พูดบูลลี่อยู่นั่นไง คือผมไม่อยากบรรยายอากับกิริยาของคุณนะผมอยากให้ทุกคนเนี่ยถ้าอยากเข้าใจหรือแนะนำมหาอุเทนให้ไปฟังแม่หมู แม่หมูเนี่ยเขาอธิบายได้ดีมาก อธิบายถึงภาพลักษณ์ของคุณอธิบายได้ถึงความคิดของฆราวาสเนี่ยที่มีต่อพระมหาอุเทนได้ชัดเจน เพราะผมไม่อยากเสียเวลาไป อธิบายความกับคุณ แต่ที่ต้องมาพูดเนี่ยผมพูดเพื่อให้ทุกท่านได้เข้าใจนะ ไม่ได้พูดให้มหาอุเทนเข้าใจหรอกครับ เพราะว่ามันเกินเยียวยาแล้วสำหรับมหาอุเทน แล้วก็ไอ้ที่สำคัญที่สุด ผมมาเกาะกระแส เพื่อที่จะมียอดไลค์ยอดวิว เพื่อที่จะได้เงินอย่างนั้นเหรอครับ ถ้าผมจะทำอย่างนั้นนะผมต้องห้ามทุกคนเฮ้ยอย่าเอาคลิปผมไปเผยแพร่นะเว้ยเฮ้ยไม่ได้นะเว้ยผมฟ้องนะเว้ยมันก็ต้องเป็นอย่างนั้นถูกไหมครับ เพื่อให้คนมาสนใจ เพื่อให้คนมาฟังช่องผมช่องเดียว แต่ทำไมผมถึงให้ทุกคนเอาไปได้เพราะอะไรครับ ก็แค่ขออนุญาตกันแล้วก็บอกกันแค่นั้นเอง ถามว่าทำไมผมทำอย่างนั้น คือทุกคนน่ะช่วยกันไงคนละไม้คนละมือในการเผยแพร่ธรรมไอการที่จะมีรายได้ จากช่อง YouTube บ้าง มันก็เป็นเรื่อง ที่ควรช่วยกันควรสนับสนุนกัน เขาเองก็อุตส่าห์มาพูดถึงเรื่องนี้ ก็มันจะต้องมีคนที่ไม่ชอบอยู่แล้ว เขาก็ยอมที่จะ ถูกคนกลุ่มหนึ่งไม่ชอบ แต่เพื่อที่จะเดินไปตรงเนี้ยเฮ้ยฉันหลักการแบบนี้ฉันแนวทางแบบนี้ไว้ฉันแนวทางที่ถูกต้องไว้แนวทางที่พูดและอธิบายความ จริง ๆ ที่ผมพูดและอธิบายความเนี่ยเพื่อ support อาจารย์เบียร์ ไม่ใช่แค่เฉพาะ support อาจารย์เบียร์ผมเป็นภาคขยายที่กำลังมาพูดถึงว่าข้อดีของอาจารย์เบียร์คืออะไร ถ้ามีอาจารย์เบียร์แล้วมันจะดียังไง ก็ทำให้เห็นไง อาจารย์เบียร์สะท้อนปัญหาอะไรสะท้อนปัญหาสังคมพระ แล้วทำไมถึงต้องสะท้อนอ่ะ ก็ต้องสะท้อนสิเพราะคนเริ่มเสื่อม คนเริ่มไปหันไปนับถือศาสนา หรือไม่นับถือศาสนาอะไรเลย มันเกิดขึ้นเยอะมากในสังคมฆราวาส อาจารย์เบียร์เขาเห็นตรงนั้นก็เฮ้ยต้องรีบมา ฉุดพวกนี้กลับ โดยเฉพาะเยาวชน โดยเฉพาะคนที่หลงผิดไปแล้วให้กลับมา เอาหลักธรรมคำสั่งสอนจริง ๆ ไม่ต้องไปหลงงมงายกับอย่างอื่น ไม่ต้องเอาสิ่งฤทธาปาฏิหาริย์ มาเบียดบังพระธรรมคำสั่งสอน เอาแบบเต็มๆเลยพระธรรมคำสั่งสอนเต็มๆคืออะไร อย่างที่ผมยกตัวอย่างไปในคลิปที่แล้วคือเป็นเลย